เรียนท่าน นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ ท่านปริญญาปรีดาพีรนนท์ประธานเครือข่ายผู้ปกครองแต่ละระดับชั้นและก็ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา 2564 ท่านผู้ปกครองครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับทำให้การประชุมผู้ปกครองของเราเนี่ยที่จัดขึ้นที่บริเวณโรงเรียนเนี่ยไม่มีการประชุมมา2 ปีการศึกษาแล้วนะครับก็ด้วย ความห่วงใยในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ทางโรงเรียนก็ยังตระหนักนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการประชุมผู้ปกครองนักเรียนถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเดินทางมาประชุมที่โรงเรียนได้ นะครับแต่ทางโรงเรียนก็ยังจะมีข้อ ที่จะต้องชี้แจงนะครับกับท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียนเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับการประชุมผู้ปกครองก็จะเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์ นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้เตรียมการที่จะเชิญผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์แล้วก็มีเรื่องที่จะชี้แจงกับท่านผู้ปกครองอยู่หลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างท่านผู้ปกครองได้รับทราบข่าวความเคลื่อนไหวของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์เป็นระยะระยะ ซึ่ง รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกหลานเรานะครับในการเดินทางมาโรงเรียน ท่านผู้ปกครองที่ติดตามความเคลื่อนไหวติดตามประกาศของทางโรงเรียนก็จะทราบดีว่า บางช่วงนะครับโรงเรียนประกาศให้นักเรียนมาเรียนออนไซต์แบบสลับกลุ่ม นะครับเมื่อมีปัญหาเรื่องการ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับหรือว่าพบบุคลากรหรือว่านักเรียนนะครับ มีผลการตรวจนะครับเชื้อโควิด -19 เป็นบวกนะครับแล้วก็ มีมาตรการนะครับในการที่จะ ป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านผู้ปกครองครับเรื่อง การเรียนของบุตรหลานนะครับก็คงจะหยุดไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับโดยเฉพาะ เชื้อตัวใหม่นะครับเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนนะครับจะมีการแพร่ระบาดที่รวดเร็วนะครับแต่ความรุนแรงของเชื้อนะครับความรุนแรงของผู้ที่ได้รับเชื้อเนี่ยนะครับจะไม่รุนแรงมากนักนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็จะไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากกราบเรียนกับท่านผู้ปกครองทุกท่านว่า ให้ท่านได้ตระหนักนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรับวัคซีนนะครับของบุตรหลานแล้วก็ของตัวท่านเองด้วยเพื่อที่จะนะครับลดความเสี่ยงในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพของแต่ละท่านนะครับ ท่านผู้ปกครองครับการประชุมผู้ปกครองในปีนี้นะครับ ก็จะเป็นประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนอย่างที่ผมเองได้นำเรียนท่านผู้ปกครองได้รับทราบแล้วว่าปีนี้เป็น ปีที่เราจัดการเรียนการสอนผ่านรูปแบบออนไลน์ ค่อนข้างจะเกือบจะ 100% นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับก็ มีปัญหาเป็นส่วนน้อยเนื่องจากนักเรียน ไม่เข้าห้องเรียนนะครับหรือว่า บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนนะครับไม่เหมือนกับอยู่ที่ห้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองทุกท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับช่วยกำกับ บุตรหลานของท่านให้เข้าเรียนตามรายวิชาต่างๆตามตารางเรียน นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับผู้ปกครองครับเป็นห่วงบุตรหลานของเราโดยเฉพาะ บุตรหลานที่ ยังมีผลการเรียนที่ไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รมสมผในกิจกรรมต่างๆก็ดีก็อยากให้บุตรหลานของเราเนี่ยได้ เร่งรีบในการที่จะแก้ไขผลการเรียนให้ผ่านการประเมินในทุกรายวิชาที่ยังมีปัญหาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็อยาก ขอความร่วมมือทาง ผู้ปกครองทุกท่านนะครับช่วยกำชับลูกหลานเราด้วยว่าผลการเรียนเป็นอย่างไรบ้างยังมีปัญหาติดศูนย์ติดรอติดมศติดมผอยู่หรือไม่นะครับโดยเฉพาะนักเรียน ที่ กำลังศึกษาอยู่ในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่3นะครับแล้วก็นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ซึ่งอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะสำเร็จหลักสูตรแล้วนะครับเพราะว่านักเรียนม.3 ม.6 หลายคนเนี่ย นะครับยังติดศูนย์ติดรอติดมศ ติดมผค้างไว้นะครับตั้งแต่ สมัย อยู่ม.1 ก็มีนะครับในรายที่ม.3 ตอนนี้นะครับส่วนม.6 นะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องศูนย์รมศตั้งแต่ม.4 ม.5 ก็มีเพราะฉะนั้นผู้ปกครองครับ ให้ผู้ปกครองได้สอบถามบุตรหลานด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะจบม.3 พร้อมรุ่นหรือไม่หรือว่ายังมีปัญหาเรื่องผลการเรียนที่ ยังติดศูนย์รมศมผอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ด้วยความห่วงใยของทางโรงเรียนนะครับคุณครูผู้สอนทุกรายวิชานะครับพร้อมที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้แก้ไขผลการเรียนที่ไม่พึงประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสอบซ่อม นะครับสอบแก้ตัวหรือว่าการดำเนินการแก้ไขโดยการทำชิ้นงานมาส่งนะครับซึ่งจะเป็นชิ้นงานที่สอดคล้องกับรายวิชาที่เรียนนะครับ ประเด็นที่3ผู้ปกครองครับ มีผู้ปกครองหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองของนักเรียนที่ เรียนห้องเรียนแผนการเรียนพิเศษนะครับ ซึ่ง การเก็บเงินบำรุงการศึกษาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะสูงกว่าห้องเรียนปกติ นะครับ ด้วยช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยทำให้หลากหลายกิจกรรมที่เราไม่สามารถดำเนินการได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากเรียนท่านผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานเรียนอยู่ในห้องเรียนแผนการเรียนพิเศษ นะครับว่า หากกิจกรรมใดนะครับที่ท่านผู้ปกครองนะครับได้ชำระเงินบำรุงการศึกษามาแล้วเป็นค่ากิจกรรมนะครับ ซึ่งถ้าทางโรงเรียนไม่สามารถดำเนินการจัดกิจกรรมให้ได้นะครับ ก็เป็นไปตามประกาศของทางโรงเรียนที่แจ้งผู้ปกครองไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเมื่อสิ้นปีการศึกษานะครับ ภายในวันที่ 31 มีนาคมนะครับ 2565 นี้นะครับ ทางโรงเรียนก็จะดำเนินการนะครับ คืนเงินในส่วนนั้นให้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลใจนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ผู้ปกครองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โรงเรียนประกาศให้นักเรียนมาเรียนออนไซต์แบบสลับกลุ่ม นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ก็จะต้องได้รับความยินยอมจากท่านผู้ปกครองนะครับ แต่ประเด็นหลักๆก็คือนักเรียนที่จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้นะครับ จะต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มนะครับ แล้วก็ได้รับความยินยอมจากท่านผู้ปกครอง นะครับ เพราะว่าประสบปัญหาการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ที่ผ่านมานะครับ นักเรียนบางคนนะครับ ไม่เข้าห้องเรียนนะครับ หรือนักเรียนบางคนตื่นสายนะครับ โดยเฉพาะวิชาที่เรียนในภาคเช้านะครับ หรือบางคนบอกว่าบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์เนี่ยนะครับ บริบทที่บ้านกับบริบทที่โรงเรียนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ เมื่อนักเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นช่วงวันหยุด นะครับ ก็เลย รูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าความตั้งใจความใส่ใจ ในขณะที่เรียนออนไลน์อาจจะไม่เต็มที่เหมือนกับมาเรียนที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นก็จะต้องขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านย้ำเตือนกับนักเรียนบุตรหลานของเราด้วยว่านะครับ ถึงแม้ การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก็จะต้องเข้าห้องเรียนนะครับ แล้วก็เข้าเรียนในทุกรายวิชา นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเองก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในเรื่องการกำกับติดตามการเข้าห้องเรียนของนักเรียน นะครับ ทุกระดับชั้น นะครับ เพราะว่าคุณครูแต่ละวิชาก็จะมีการประเมินวัดผลประเมินผลนะครับ ในแต่ละวิชาหาก นักเรียนไม่ผ่านการวัดผลประเมินผลก็จะทำให้มีผลการเรียนที่ ติดศูนย์รมสต่างๆนะครับ ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็ฝากท่านผู้ปกครองให้กำกับหลานของท่านด้วยนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ ถึงแม้ว่า ช่วง สถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับเข้าใจว่ามันมีผลกระทบ กับการประกอบอาชีพของท่านผู้ปกครองหลายท่านนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับการดำรงชีวิต ทางโรงเรียน ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะครับตลอดจนบุคลากร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานะครับก็อยากกราบเรียนว่าอยากให้ท่านดำรงชีวิต มีมาตรการในการป้องกันตนเองการ์ดอย่าตกนะครับท่านจะเดินทางออกไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือ นะครับท่านผู้ปกครองท่านใดถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนครบโดสนะครับเข็ม2เข็ม3แล้วก็ดี ผมเองก็อยากให้ท่านได้ดำรงชีวิตนะครับแบบ ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเราเองไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงไหนมันเสี่ยงบ้าง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยทั้งครอบครัวนะครับมีความปลอดภัย นะครับถึงแม้ว่าบางครอบครัวได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อนะครับก็ให้ท่านได้ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็หายจากอาการป่วยในเร็ววันนะครับปีนี้ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ปกครองหลายท่านนะครับที่ได้ชำระเงินบำรุงการศึกษาไม่ว่าจะผ่านระบบ ทางธนาคารหรือหลายท่านผมเองสังเกตเห็นว่าท่านก็เดินทางเข้ามาชำระ ที่โรงเรียนนะครับต้อง ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับหากผู้ปกครองท่านใดนะครับประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะครับยังไม่พร้อมที่จะ นำเงินมาชำระ ค่าบำรุงการศึกษาให้กับบุตรหลานของเรานะครับก็ให้มาติดต่อที่ฝ่ายงบประมาณนะครับทางโรงเรียนเราเองก็มีมาตรการในการที่จะผ่อนผันนะครับขอให้มาพูดคุยนะครับมาแจ้งปัญหากันนะครับไม่ใช่ว่า เงียบหายไปเฉยๆนะครับโดยเฉพาะนักเรียนม.3 ม.6 ที่กำลังจะจบหลักสูตรการศึกษา นะครับก็อยากให้ท่านผู้ปกครองได้มาประสาน นะครับกับทางฝ่ายงบประมาณที่โรงเรียนนะครับแล้วก็หาทางออกร่วมกันเพื่ออนาคตของบุตรหลานของเรานะครับสำหรับการประชุมผู้ปกครองในปีนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองที่เข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็ รับทราบข้อมูลข่าวสารของบุตรหลานท่านนะครับตลอดจนข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียนขอให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพทั้งตัวท่านเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ